สวัสดีครับ ช่องหัวเหม่งสเตชันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีความรู้หรือเทคนิคใหม่ๆ มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ก็คือนะครับ คนที่ใส่รองเท้านะครับ รองเท้ารู้สึกว่ารองเท้าเรายังไม่ทันเก่าเลย แต่ว่ารองเท้ามันลื่นนะครับ ว่าเดินพื้นเปียกหรือว่าพื้นขัดมันพื้นกระเบื้องอะไรพวกนี้ลื่นนะครับ ผมจะเอาวิธีการแก้ไขเบื้องต้นมาให้ดูนะครับ ช่วยได้นะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้เองได้เลยนะครับ เนี่ยรองเท้านะครับ รองเท้าอันนี้นะครับ ก็คือช้างดาวของผมเนี่ย มันใส่มาสักประมาณ2 เดือนแล้วครับ พื้นดอกยางมันก็เริ่มสึกหมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วเนี่ย รู้สึกมันจะโล้นมันเตียนหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็เดินถ้าเดินพื้นเปียกหรือเดินพื้นกระเบื้อง หรือพื้นขัดมันอะไรพวกนี้มันจะลื่นนะครับ มันจะลื่นเป็นอันตรายต่อเราได้ ซึ่งรองเท้ามันก็ยังสภาพยังดีอยู่นะครับ ยังใหม่ยังไม่ยุบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมมีวิธีจะทำให้มันไม่ลื่นนะครับ อันนี้ก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับ เคยทำมาก่อนนะครับ คราวนี้ก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ลื่นๆนะ อันนี้เรียบๆนะครับ พื้นเรียบหมดเลย วิธีทำก็คือนะครับ นี่ครับ ท่านขอให้ท่านมีใบมีดโกน1ใบนะครับ โฟกัสกล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับ ใช้ใบมีดโกน1ใบ ใบมีดอะไรก็ได้นะครับ คัตเตอร์ก็ได้ มีดหรืออะไรที่คมๆนะครับ เราก็จัดการอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลย ทำอย่างนี้นะครับ กรีดขวางอย่างนี้นะครับ กรีดให้ลึกประมาณสัก ครึ่งเซนก็ได้อย่าลึกมากนะครับ เดี๋ยวรองเท้าเราจะขาด แล้วก็ขวานไปเรื่อยๆนะครับ กรีดนะครับ กรีดแนวขวางนะครับ กรีดให้เป็นแนวขวาง ทีๆเลยนะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์จริงนะครับ เคยใช้มาแล้วนะครับ1คู่ก็ทำลักษณะนี้นะครับ เพราะรองเท้ามันลื่นนะครับ เราใส่ไปนานๆแล้วดอกยางมันสึกหมดมันลื่น มันก็ทำให้เราเดินเนี่ยมันลื่นมันไม่เกาะพื้นเลย เดินพื้นกระเบื้องเปียกน้ำนี่หัวแทบทิ่มเลยนะครับก้นจ้ำเบ้าเลยนะครับ แต่ลองทำวิธีนี้ได้ผลนะครับ ผมก็กรีดนะครับเว้นระยะถี่ๆเลยนะครับ กรีดจนสุดรองเท้าเลยนะครับ ตรงส้นเท้าเรามันจะรับน้ำหนัก จากตัวเราเยอะนะครับมันจะยุบตรงนี้นะมันจะลื่นตรงนี้ นี่ครับพอผมกรีดแล้วมันก็จะเป็นร่องอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นร่องรองเท้า เป็นร่องอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้กรีดให้ถี่กว่าอีกนิดนึง กรีดให้ถี่นิดนึง เพื่อจะทำให้มันเป็นร่องนะครับ พอเป็นร่องเวลาเดินมันจะได้ support นะครับ support พื้น สัมผัสแล้วมันจะทำให้หนืดขึ้นนะ แต่ถ้ามันไม่มีร่องเลยเนี่ยมันเดินมันลื่นมันก็ลูดไปเลยนะลื่น กรีดพอประมาณนะครับไม่ต้องกรีดลึกเดี๋ยวรองเท้าเราจะขาดซะก่อน โอเคนะครับนี่ครับ โอเคแล้วเราก็มาทำข้างหนึ่ง ส่วนใหญ่รองเท้าที่เป็นพื้นไฟร่อนนะครับ มันจะลื่นนะฮะ พื้นมันจะสึกหมดไวพื้นมันจะหมดไว ถ้าเป็นพวกยางเนี่ยมันก็ยังนานอยู่แต่ยางเวลามันหมดมันก็ต้องมาทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เวลาพื้นมันเรียบๆมันจะลื่นมากไม่เกาะ การกรีดก็กรีดประมาณนะครับ เข้าไปประมาณนิดเดียวครับ ประมาณสัก3 มิล 4 มิล เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นร่องอย่างนี้ครับ โอเคเรียบร้อยครับ ทีนี้ครับ ทีนี้มันก็จะทำให้รองเท้าเราหนืดขึ้นนะครับ พื้นเปียกพื้นอะไรมันก็จะช่วย support ได้นะครับ ครับลองไปทำกันดูนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ลองทำดูรองเท้าใครลื่นแล้วลองใส่ดูลองไปกรีดดูนะฮะ ได้ผลแน่นอน โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม